ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
เอาไหนยังไงยังไงมันก็ เสร็จเราเชื่อผมไหน
เอาให้ไปว่าผมจับได้ผมถ่ายไว้
รถคันนั้นเต็มกล้องรถยี่สิบห้า
รถยี่สิบห้า
รู้รู้รู้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาอยู่เอาอยู่
ฮัลโหลกำลังบล็อกรถอยู่ตัวเองกันที่ก่อนดูลูกไปก่อน ยังไงมันก็ต้องติดสี่แยกไฟแดงเตรียมบล็อกมันให้ได้แล้วกันนะ เตรียมไล่คนเลยนะ เก็บโทรศัพท์อะไรให้ดีระวังร่วงนะเตรียมของตัวเองให้ดีนะอย่าประมาท
ปลอดภัยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันบี้เดี๋ยวมันบี้เราแล้วมันบี้เราแล้วมันบี้เราแล้ว
มันขึ้นไม่ได้หรอกพี่ ผมจะลองติดสี่แยกไฟแดงเนี่ยยังไงมันต้องวิ่งแน่เชื่อผมว่า แซงพี่ แซงมันจะไปไหนได้ร้อยอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยเอาไอ้เหี้ย
ไปไหนหมดแล้ววะ
ไม่จอดกันหมดเลยว่ะ พี่พี่อัดมาแล้วพี่
อัดแล้ว
พี่จะแซงแล้วแซงไม่ได้
จี้ตูดอยู่พี่
ดูมัน
โอ้เราติดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดแล้วมันติดแล้ว
เอาหน้าไปไหนไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมไปแซงเขารู้
อัดมันอัดมัน ระวังระวังระวัง
ไฟแดงพอดีเว้ย
เอาเขาอยู่
ระวังมันจะตกท้าย
ระวังระวัง จอดแล้วจอดแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมันไม่จอดมันไม่จอด เออผมเห็นอยู่ แล้วมันไปประกบซ้ายเราวะ โอ้โหเฮ้ยทางนี้มันมาประกบซ้ายเรา เข้าซ้ายมันก็จะจบแล้ว แต่ทีนี้เสร็จแน่ไปไหนไม่ได้อะ เตรียมแล้วกัน
เสียงสวนเลยแต่งยากแน่นอน
เจเบียร์
บล็อกไว้
อย่าบล็อกหน้าอยู่ยังบล็อกหน้าอยู่
ต้องประสานวางคนนึงอ่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัวจะ
ลาดบัวหลวงลาดบัวหลวง ลาดบัวหลวง วางไปอินบล็อกหน้าไว้อยู่เลยเนี่ยมันอยู่หมดนะตอนนี้แต่ระวังที่มืดนะมันจะจอดรถแล้วหนีอะระวังระวัง
เอาไงอ่ะ ไม่ต่อแล้วแหละ
เอาน่ะมันไปจอดตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละ ถูกแล้วพี่ นาทีนี้ทิ้งไม่ได้อะต้องเอาให้อยู่อะ
ได้เองล็อก นี่แหละ ว่าแล้วไอ้อ้วนมันเตะ
ได้เลย
คุมรถอยู่คุมรถอยู่
ไม่ก่อน